สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเห็นข่าวในสื่อโซเชียลครับ บอกว่าโรคหอบหืด จะต้องกิน อะไรเพิ่มถึงจะดีขึ้น ในรายละเอียดในโซเชียลนี้บอกว่ากินวิตามินดี การทำคีโต และกินโปรไบโอติก จะสามารถช่วยทำให้อาการหอบหืดดีขึ้นได้ อันนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนครับว่าโรคหอบหืดเกิดขึ้นเนื่องจากการที่ เยื่อบุหลอดลมของเรานะครับ ก่อนจะไปถึงปอดเนี่ยมันมีการอักเสบแล้วก็มีการบวมเกิดขึ้นทำให้เส้นผ่าศูนย์กลางของหลอดลมเรามันเล็กลง เวลาเราหายใจเข้าออกก็เลยมีอาการ หอบแล้วก็หืดเป็นอาการที่เรียกโรคตามลักษณะอาการของคนไข้นะครับ คือหอบหืด คนไทยเราพบคนที่เป็นหอบหืดเนี่ยมากถึง10% เลยนะครับ และคนไข้2ใน3ของคนไข้ที่เป็นหอบหืดมักจะมีโรคภูมิแพ้ร่วมด้วยครับ เพราะฉะนั้นคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล ไอจาม ไอมีเสมหะ ผิวหนังผื่นคันได้ในบางคน และที่สำคัญคือเวลาที่เราได้รับสารกระตุ้น ที่ทำให้เราเกิดอาการภูมิแพ้หรืออาการหอบเกิดขึ้น เราก็จะมีอาการหายใจหอบเหนื่อย วิธีการรักษาที่ถูกต้องก็คือต้องใช้ยาพ่น เข้าไปเพื่อให้หลอดลมที่มันหดตีบอักเสบเนี่ยมันขยายตัวขึ้นทำให้สามารถหายใจได้คล่องขึ้นนะครับ ส่วนวิธีการรักษาที่ถูกต้องสำหรับคนที่เป็นหอบหืดก็คือ 1. ต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เราแพ้ สิ่งที่กระตุ้นทำให้เราเกิดอาการหอบ 2. คือต้องกินยาภูมิแพ้ หรือยาขยายหลอดลมป้องกันไว้ก่อนครับ เวลาที่ เราไปเจอสิ่งที่แพ้เราจะได้ไม่มีอาการครับ และที่สำคัญจะต้องมียาพ่นเข้าไปในปากเวลาที่มีอาการหอบหืด เป็นยาขยายหลอดลมนะครับ ที่จะช่วยชีวิตคนไข้ได้กรณีที่เป็นหอบหืดนะครับ และถ้าพ่นยา กินยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นจะต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อใช้ยาพ่นที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น ร่วมกับการฉีดยาแก้แพ้หรือยาขยายหลอดลมเข้าไป ช่วยให้คนไข้รอดชีวิตได้นะครับ ในโซเชียลที่บอกว่ากินวิตามินดี การทำคีโตหรือโปรไบโอติก มันไม่ได้ช่วยรักษาโรคหอบหืดโดยตรงนะครับ จริงๆแล้วควรจะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ มีภูมิต้านทานที่ดีขึ้น กินอาหารให้ครบ5หมู่ และที่สำคัญต้องกินยาป้องกันไว้ รวมถึงต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่เราแพ้หรือสิ่งที่เราทำให้มีอาการหอบได้นะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหมอยงจะมาตอบให้ทุกคำถามเลย